บ้านครับ
วันนี้ครับผมกล้าศึกสอสมาคมครับ
วันนี้ชกเป็นคู่เอกวันนี้เราเจอใคร
เจออนันต์ชัยครับ
เคยชกไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
110ครับ
เป็นไงเมื่อเช้ามา
เกิน.8ครับ
สบายเลยไปซ้อมอยู่ไหนตรงนี้
ซ้อมสิ่งของสี่ครับ
อ๋อซ้อมที่นี่กับ
ครับ
พวกพี่ลูกนิมิตพวกนี้เหรอ
ครับ
กี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
เราก็ประเภทฝีมือ
ครับ
สูงเท่าไหร่ความสูง
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
54ครับ 17ครับ
ชกมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้มวย
50-60 ครั้งครับ
50-60 ครั้งนะ3ไฟต์ล่าสุดเป็นไงชนะกี่ไฟต์
ชนะไฟเดียว
ล่าสุดเราชกไปร้อยเท่าไหร่
109ครับ
วันนี้110นะคุมกิโล110นี่
4 โลได้ครับ
4 โลนะก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเอาเราลูกหลานจากจังหวัด
ครับ นครสวรรค์ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมครับเต็มที่ทุกไฟครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับ
ครับผมอนันตชัยลานาวาเตอร์ไทย
เมื่อก่อนเราไม่ใช่ชื่อนี้นี่เราชื่ออะไรเมื่อก่อน
เพชรอนันต์
วันนี้เจอใครกล้าศึกเท่าไหร่วันนี้
110
เราเช้ามาสอบเป็นไงบ้าง
พอดีครับ
พอดีนะเราไปซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่ลานาครับ
อ๋อซ้อมอยู่ลานาย้ายมาซ้อมนี่เลยเหรอกี่วัน
3 อาทิตย์
เราเป็นมวยประเภทยังไง
ฝีมือครับ
ฝีมือนะเห็นไหมกล้าศึกนี่ก็ประเภทยังไง
มวยเข่า
มวยเข่านะเมื่อเช้าถ่ายรูปยัง
สายแล้ว
ใครยาวกว่า
เขายาวกว่า
เขายาวกว่านะเอาเราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆชกมวยมารวมๆตัวนี้เท่าไหร่แล้วตัวนี้
54ครับ 38ครับ
38 ไฟต์3ไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ชนะไฟเดียว
ชนะไฟต์เดียวล่าสุดชกไปร้อยเท่าไหร่
111ครับ
วันนี้ร้อย
10ครับ
โหลดลงมาหน่อยนะคุมกี่โล
คุมมา4 โลครับ
ก็พอสมควรนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ยะลาครับ
อ่ะว่าแขวนครับเชียร์นายาลา
เป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ